ครับอ่ะวันนี้พบกับผมต้นชาวร็อคนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาปล่อยรถรุ่นหนึ่งรุ่นนี้เลยครับ Cab โฟร์ เอส พร้อมแต่งซิ่ง แต่รุ่นเนี้ยผมทำโปรออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมจองออนไลน์ขั้นต่ำ หนึ่งพัน และเดี๋ยวผมจะพามาชมว่ารถคันนี้ผมแต่งอะไรบ้าง เชิญรับชมครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำรถรุ่นหนึ่งนะ อันนี้เป็นรถรุ่น Cab โฟร์ เอส นะครับ รถคันนี้ก็รอล้างรอปล่อย ลูกค้าจะมารับรถวันนี้ตอน เก้าโมงครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย ด้านหน้ากระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับ ค่อนข้างสวยนะตัวนี้นะครับ มันรับรูปกับตัวโคมไฟหน้านะครับ ตัวโคมไฟหน้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโคมไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับ เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างจะเห็นว่ามันจะมีลายเส้นค่อนข้างสวยนะครับ อ่าแล้วตัวนี้ของผมนี่แต่งเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ โหลดหน้าสองหลังสาม ถ้าดูจากมุมสูงนี่ค่อนข้างสวยนะครับ พอดีรับรูปกับตัวรถเลยนะครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในรถคันนี้กัน อ่า รถคันนี้เนี่ย ภายในก็จะออปชั่นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อ่า ก็คือจะมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ อ่า คู่หน้าเลย แล้วก็เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เล่น ยู เอส บี ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง ปรับแอร์ทั่วๆไป ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เราเราจะมีหกเกียร์นะครับ ส่วนเกียร์ถอยหลังก็อยู่ ข้างๆเกียร์หนึ่ง แต่ต้องผลักขึ้นไปแล้วก็ตบขึ้นนะครับ อ่า แล้วมาดูด้านหลัง ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับ นั่งได้สบายเลยนะครับ บรรทุกก็ดีด้วย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงรถคันนี้กันดีกว่า โอ้โห ลั่นได้ใจ คันนี้เนี่ยผมใส่ท่อซิ่งให้ลูกค้าด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาชมดีกว่า ท่อเป็นลักษณะไหน อ่า เราติดให้ทั้งชุดเลยนะท่อ ส่วนท่อของเดิมเราก็คืนให้กับลูกค้า นะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องดู โอ้โห ใช้ได้ เสียงไพเราะเพราะพริ้ง อ่า เดี๋ยวผมพาชมรอบคันอีกทีนะ โดยรวมแล้วเนี่ยรถรุ่น Cab โฟร์ เอส เป็นรถรุ่นที่นำมาตกแต่ง จะค่อนข้างจะสวยมากและเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ยังไงก็ติดต่อผม ต้นชาวร็อคได้เลยนะครับผมผมพร้อมที่จะให้บริการตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ